เจ็ด เคล็ดลับ การตั้งเป้าหมายและบรรลุเป้าหมาย คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตของคุณดูเหมือนจะไม่มีจุดหมาย ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ แล้วอนาคตจะเป็นยังไง ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้น วันนี้ผมจะมาแชร์ เจ็ด เคล็ดลับการตั้งเป้าหมายและบรรลุเป้าหมายนะครับ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ หาเป้าหมายที่ชัดเจน สิ่งแรกที่ต้องทำคือ หาเป้าหมายที่ชัดเจนให้ได้ก่อน เป้าหมายต้องเป็นสิ่งที่คุณอยากทำ อยากเป็น และมันต้องท้าทายด้วย ถ้าหาเป้าหมายเจอแล้ว ให้ลองเขียนมันลงกระดาษ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น และทำให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ เช่น ผมอยากเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มีรายได้หลักล้านต่อปี ภายใน ห้า ปีอะไรแบบนี้ เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ข้อที่สอง แบ่งเป้าหมายเป็นเป้าย่อยๆ พอได้เป้าใหญ่แล้วนะครับ ให้แบ่งมันออกเป็นเป้าย่อยๆ ที่ทำให้ได้จริงในระยะสั้น เช่น ปีนี้ต้องการมีรายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนนี้ต้องเซฟเงินได้ ห้าหมื่น บาท ต้องออกกำลังกายอาทิตย์ละสามครั้งเป็นต้น เวลาทำได้ตามเป้าย่อย เราก็จะรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น และนั่นจะช่วยให้เราบรรลุเป้าได้ในที่สุด ข้อที่สาม เขียนแผนลงมือทำ มีเป้าหมายแล้วนะครับ เราก็ต้องวางแผนให้ดี อย่าปล่อยให้มันเป็นแค่ความฝัน เขียนแผนลงมือทำเป็นขั้นเป็นตอน กำหนดระยะเวลาให้ชัดเจน และต้องสามารถทำได้จริงด้วยนะครับ จะได้ไม่ท้อ ทุกครั้งที่ลงมือทำตามแผน ก็จะเห็นความคืบหน้า และเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นทุกที ข้อสี่ ออกจาก Comfort Zone การจะไปถึงเป้าหมายได้ เราต้องกล้าที่จะออกจาก Comfort Zone นะครับ ไม่ใช่อยู่แต่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย ต้องกล้าลองอะไรใหม่ๆที่ท้าทาย ความสามารถตัวเอง อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะมันจะทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโต สมมุติว่าถ้าเป้าหมายคือการเป็นนักพูดตรงหน้าผู้คน คุณก็ต้องฝึกขึ้นไปพูดบนเวทีให้ได้ ถึงจะกลัวก็ต้องกล้าลองทำ มันเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยล่ะครับ ข้อที่ห้า เปลี่ยนมุมมองต่ออุปสรรค อุปสรรคเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการไปสู่ความสำเร็จ สิ่งสำคัญคือต้องเปลี่ยนวิธีมองมันนะครับ อย่ามองว่ามันคือปัญหา แต่ให้มองว่ามันคือบทเรียนที่มีค่าที่จะช่วยให้เราแกร่งขึ้น ทุกครั้งที่รู้สึกท้อ ให้ย้อนกลับมาดูเป้าหมาย และมุ่งมั่นฝ่าฟันต่อไป แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ในที่สุด เหมือนที่นักธุรกิจดังหลายคนเคยล้มเหลวมาก่อน แต่เพราะมีเป้าหมายที่ชัดเจน จึงลุกขึ้นต่อสู้จนสำเร็จครับ ข้อที่ หก หาต้นแบบความสำเร็จ การมีต้นแบบที่ดี จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ได้มาก ลองหาใครสักคนที่เป็นไอดอล และประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน ศึกษาเขาให้ละเอียด ดูว่าเขามีวิธีคิด มุมมองและนิสัยแบบไหน ที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง พยายามเรียนรู้และนำมาปรับใช้ ไม่ใช่แค่ก๊อปปี้เขานะครับ แต่เราต้องเอามาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของเราด้วย ผมเชื่อว่าถ้าทำได้ คุณก็จะเห็นหนทางที่ชัดเจนขึ้น และมีพลังที่จะไปต่อนะครับ ข้อที่ เจ็ด อย่าลืมฉลองความสำเร็จ สุดท้ายแล้วนะครับ อย่าลืมฉลองกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ระหว่างทางด้วยครับ มันจะช่วยให้รู้สึกภูมิใจในตัวเอง และมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องใหญ่โต เป็นความสำเร็จเล็กๆก็ได้ เช่น วันนี้ตื่นมาวิ่งได้ตามเป้า เราก็ให้รางวัลตัวเองด้วยการไปกินของอร่อยหน่อย สักมื้อ หรือซื้อของที่อยากได้มานาน พอมีของตอบแทนตัวเองบ้าง จะได้มีแรงฮึดสู้ต่อไปนะครับ จบแล้วนะครับ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆนะครับ ที่จะช่วยให้คุณตั้งเป้าหมายและไปให้ถึงเป้าหมายนั้นได้ ผมเชื่อว่าถ้าคุณทำตามนี้อย่างจริงจังและสม่ำเสมอ คุณจะค้นพบว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเรามุ่งมั่นพอสู้ต่อไปนะครับ และเราจะไปถึงเป้าหมายด้วยกันแน่นอน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และถ้าอยากติดตามคลิปดีๆ แบบนี้อีก ก็กด Subscribe เอาไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ